อัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางๆ
ถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันเช็ดกี่รุงตุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเม็ดเห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
เฮียเฮีย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันไม่ต้องพูดเยอะเนาะ
บ้า ว่าฉันบ้า
สำหรับคนที่รู้สึกว่าวันนี้หนูไม่มีทุน
แรงเต้นกา
วันนี้หนูไม่มีเวลา วันนี้หนูอันรักย่าอันวันนี้หนูลูกหลานชาวนา อันวันนี้คือแบบว่าชีวิตก็แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
บ้าอย่างฉัน
อันหนูเป็นลูกจ้างของเขาหนูไม่สามารถเติบโตได
มากล
้หนูไม่สามารถรวยได้ค่ะแม่มาดูคลิปนี้ค่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้า
คุณนับตังเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่เป็นแบบนั้นมาก่อน
บ้าแล้ว บ้าแล้วรวย
ไม่เคยขายของออนไลน์ค่ะแม่
มันบ้าแต่เชื่อไหมคะ
ไม่เคยทำงานเครือข่ายค่ะ
แล้วรวย
เป็นคนขี้อายมาก
อยากรู้ไหมเจ้าว่าเงิน
มาดูคลิปนี้ค่ะเพราะคุณนับตังก็เป็นคนแบบนั้น
ไหน จึงได้ไหลมาเทมา
มาจ้า
อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็วๆสิจ้า ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
ไปบ้ากับฉัน โอ้ยอยู่นะแม่ก็คือสิส้มคือบ้านี่เด้อ พูดมาอยากบ้าดอก บ้าเกินไป รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เชื่อถือแม่จ้าไม่เป็นไรจ้ะลูก
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ฟังนะคะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวย
บ้ากับอัจฉริ
ใครเข้ามาแล้วจ่ายค่าขายด้วยคุณนับตังลูกหลานชาวนาพี่น้องคะเป็นลูกหลานบ้านเฮา
นะ แล้วไม่ต้อง
อย่าฝ่าโทรมาผู้ใดโทรมาบอก
เช็ดที่รุงตุงนัง
ใจเย็นๆอย่าฝ่าโทรมาหลาย
พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
ผู้ใดโทรมาบอกค่ะตอนเนี้ย
ไปเม็ดเห็น
กรุณาจับบัตรคิวค่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้า
บอกก่อนบอกก่อน
บ้าแล้วรวยบ้า
สวัสดีโค้ชอาหมวยสวัสดีโค้ชน้ำฝนจ้าสวัสดีมาดามแนนซี
ฉันมัน่บ้าแต่เชื่อไหมคะว่า
สวัสดีคุณจารุณี
รวย
จารุณีนี่คุณนะ
เต้นแรงเต้นกา
อันนั้นเขามาเรียนกับคุณน้ำตังดูดูเด้อเห็นอยู่ค่ะ
มาหา
สวัสดีโค้ชหลินจ้า
มีเงินวิ่ง
สวัสดีเทียราจากกัมเบอร์ดี
เงินเข้าละ
อ่านสปป.ลาวฟิลิปปินส์ฟินแดนเด้อค่ะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความมั่งคั่งค่ะ
ฉันนั้น ล้น
เข้ามานะคะดิฉันเสียเล่าสู่กันฟัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้า
นะคะ เย่เย่มาทันค่ะแม
บ้าแล้วรวย่บ้าแล้วรวยบ้า
สวัสดีครูดวงใจจากมาเลเซียนะคะสวัสดีมาดามคุกกี้ค่ะ
มันบ้าแต่
สวัสดีค่ะ
ว่าฉัน
โค้ชกอยนันทิยา สวัสดีค่ะครูออนสุภาวันเนี่ยสวัสดีค่ะ
บ้าแล้วรวยบ้า
เป็นคนขี้อายมากเป็นแบบมาแรกๆก็จะแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เป็นคนขี้อายมากค่ะเป็นคนที่ไม่กล้าเต้นออกหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย
อยากรวย
บอกก่อนนะคะ
ไม่ล่ะ
เราก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ไม่กล้าออกมาหน้ากล้อง
ไม่บ้า
นะคะสวัสดีค่ะคุณสุภัตรานะคะสวัสดีจ้า นะคะสวัสดีนะคะลูกสาวนะคะน้องนิตยาใช่ไหมลูก รักๆค่ะรักๆคือการสวัสดีโค้ชอาหมวยนะคะสวัสดีรวบตึงค่ะพี่น้องป้องปายค่ะมาค่ะสวัสดีโค้ชเวนะคะสวัสดีจ้าเอาแล้วเนาะเขาเนื้อหาได้ไป สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักครูนับตังเป็นใครมาจากไหนพี่น้องป้องปายพูดสั้นๆง่ายๆลูกหลานอีสานลูกหลานบ้านเฮาค่ะเป็นคนอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีตำบลผาสุกค่ะเอารหัสไปรษณีย์บ่ค่ะ41280ค่ะ เฮ็ดมาหมดทุกอย่างแล้วพี่น้องรับจ้างพ่ออ่านพ่อแม่นะมีอาชีพเป็นอันทำนา รับจ้างบ้างเป็นครั้งคราว
บ้าแล้วรวยบ้าแล้ว
นะคะพ่อแม่ติดหนี้ ธ.ก.ส.ค่ะบอกตรงๆเลยนะคะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
แรกๆก็อายค่ะหลังๆอันจะหายการออกหน้ากล้องมาอีหลี
แต่
ต้องถามอันครูออนนะคะพี่ออนนะคะสุภาวันค่ะ เห็นมาเรามาแรกๆเห็นเรามาแรกๆแบบว่าขี้อายมากไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
ใกล้กัน
เงียบมากหลายๆคนบอกไม่น่าเชื่อเนาะครูเนาะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคนขี้อายเป็นคนขี้อายค่ะครูบอกก่อนค่ะวันนี้
เช็ด
หัวข้อเด็ดมากค่ะหัวข้อเด็ดมากก่อนอื่นบอกก่อนว่าแต่ก่อนเราเป็นคนที่ขี้อายเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเราเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก
แล้ว
เราเป็นคนที่ถ้าจะให้ออกมาไลฟ์สดแบบนี้ฉันไม่เอาค่ะฉันอายคนนะคะเป็นคนที่อายมากและถ้าจะให้ฉันมาขายของออนไลน์ฉันไม่เอาหรอกค่ะฉันก็อายคนเหมือนกันฉันขี้เกียจคุยกับคนค่ะว้าสั้นเป็นแบบนั้นค่ะพี่น้อง
ไหม เต้น
เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะแล้วทำไมถึงมาทำเลือกมาทำงานออนไลน์ล่ะคะไหนบอกว่าเป็นคนที่อายไม่ใช่หรอไหนบอกว่า
เต็มถุง
เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยคุยกับคนไม่อยากคุยกับคนไม่ใช่หรอเพราะความจนค่ะ <laughs> สั้นๆง่ายๆค่ะเพราะความจนเนาะถ้าคุณรวยแล้วนะคะ
รวย
ไม่อยากทำไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณรวยแล้วแต่คุณอยากหาช่องทางการแบบว่า
ถึงใครจะ
การไหลของเงินค่ะอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีรายได้เสริมคุณรวยอยู่แล้วคุณก็จะยิ่งรวยเข้าไปใหญ่นะคะณจุดๆนี้แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่รายได้เดือนชนเดือนอยากจะหาเงินปลดหนี้ปลดสินอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะมีรายได้เสริมโอ้ยช่วงโควิดเขาไล่ออก
แต่ฉัน
<laughs> ประมาณนี้มา ก็อยากจะมีหาอะไรทำบ้างนะคะ บอกก่อนนิดนึงนะคะงานออนไลน์มันมี2อย่างค่ะคุณจะหารายได้เสริมหรือคุณจะทำเป็นอาชีพได้หมดถ้าสดชื่นนะคะคุณอยากได้แบบไหนเอาเลือกเอาที่ชอบที่ชอบวันนี้ค่ะหลายๆคนถามมากหลายๆคนถามมาเยอะมากตอนมีคน inbox เข้ามาค่ะอุ้ยตอนนี้ของกองดองมากเลยนะคะทำแบรนด์อื่นนู่นนี่นั่นนะของกองดองมากเลยขายของก็ไม่ออกนะคะ
ฉัน
ไม่รู้จะทำยังไง
ไหม
ครูก็เลยถามว่าเคยไลฟ์สดไหมคะเคยไลฟ์สดไหมเคยออกหน้ากล้องไหมไม่อะค่ะทำไมต้องออกหน้ากล้องล่ะคะไม่ออกหน้ากล้องได้ไหมคะคืออายอะค่ะไม่สามารถเป็นคนที่แบบหนังหนา หนังหนาแล้วออกมาหน้ากล้องแบบนี้ทำไม่ได้หรอกค่ะก็แบบว่าอายมากเลยอะไรอย่างเงี้ยให้จะออกมาเต้นบ้าๆบอๆเหมือนครูนับตังค์คงทำไม่ได้คือแบบว่ามันเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าหัวขนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนอื่นเขาบอกก่อนนะคะ
รวยบ้าแล้ว
อย่างที่ครูบอกค่ะทำไมครูถึงกล้าออกหน้ากล้องเพราะความจน
บ้า รวยถึงใครจะมอง
ชัดไหมคะ
ฉันมันบ้า
ชัดเนาะ
แต่เชื่อไหมคะ
บางคนรวยกว่าครูยังออกหน้ากล้องเลยจ้า
ออก
ยกตัวอย่างด็อกเตอร์แทมมี่เป็นด็อกเตอร์นะคะเป็นเจ้าของร้านเพชรค่ะฮัลโหลออกมาหน้ากล้องนะคะออกมาแต่งตัวบ้าๆบอๆนะคะขอโทษนะคะงานออนไลน์สร้างกำไรนะคะให้กับเขานะคะให้กับด็อกเตอร์แทมมี่นะคะตอนนี้นะคะเกือบ2ล้านแล้วจ้ะกำไรเน้นๆไม่รวมทองเนาะไม่รวมทองนะคะแค่ขยายนะคะขยายสายงานอย่างเดียวนะคะประมาณ2ล้านกว่าๆเกือบ3ล้านแล้วจ้า เบาๆเนอะลูกเบเบกำไรแบบเบเบอะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลาไม่ถึงปีค่ะพี่น้องระยะเวลาไม่ถึงปีเลยกำไรเน้นเบาๆนะนี่คือเบาแล้วนะ
แล้วรวยบ้าแล้ว
อันนี้คือเบาสุดแล้วนะอันนี้ดรแทมมี่นะคะ
ฉันมันบ้า
แล้วครูนับตังเป็นลูกหลานชาวนาจะเหลืออะไรล่ะคะก่อนอื่นค่ะต้องบอกเหตุผลก่อนค่ะว่าต้องบอกเหตุผลทำไมต้องออกหน้ากล้อง
ถ้าคุณไปบ้า
ต้องบอกเหตุผลว่าทำไมถึงกล้าออกหน้ากล้องเพราะความจนค่ะ เนาะเข้าใจเนาะเพราะความจนค่ะแล้วถ้าวันนี้หนูขายของออนไลน์ล่ะคะแม่คะ ถ้าวันนี้หนูขายของออนไลน์หนูจำเป็นต้องออกหน้ากล้องไหมคะถามว่าจำเป็นไหมที่จริงไม่ออกหน้ากล้องก็ได้นะคะอยากโพสต์ขายโพสได้จ้ะ อยากแบบว่า ชวนเพื่อนแนะนำเพื่อนแบบเราทำงานโรงงานนะแม่เราไม่ออกหน้ากล้องเราแบบขายให้คนในโรงงานได้ไหมได้ค่ะ ได้แบบเนี้ยได้ ได้เลยนะคะอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่เรียกว่างานออนไลน์ค่ะมันเป็นเรียกว่างานออฟไลน์ออฟไลน์คือเจอกัน
บ้าแล้วรวย
เนาะ
แล้ว
ต้องเข้าใจคำว่าออนไลน์ ออนไลน์
บ้าแล้ว
ต้องเข้าใจคำนี้ด้วยออนไลน์คืออะไรออนไลน์คือเนี่ยค่ะ
มันบ้า
สื่อ
เชื่อไหม
Facebook
ว่าฉัน
Twitter
บ้าแล้วรู้
Instagram TikTok YouTube อันนี้คือออนไลน์
อัจฉริยะ
เราเข้าใจคำว่าออนไลน์ก่อนเนาะออนไลน์คืออะไรคะ
บาง
ออนไลน์ก็คือ
แล้วไม่ทำก็ด่ากันเช็ด
สื่อ โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ
บ้าแล้วทำ
คำว่าโพสต์ของคุณคือออนไลน์ไหมออนไลน์เหมือนกันค่ะ
ไป ชมกันจัง
แต่ครูถามนิดนึง
แล้วรวย
โพสต์อย่างเดียวโพสต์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 เนี่ย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ไม่เคยออกหน้ากล้องเลยกับครูนับตังค์ออกหน้ากล้องทุกวันครูถามนิดนึงค่ะถ้าวันนี้มีคนอยากเปิดบิลกับคุณอยากจะทำธุรกิจกับคุณอยากจะโอนเงินให้คุณ5ล้านสมมุติ
รู้ไหม
จ้าสมมุติอยากจะโอนคุณให้คุณ5ล้านคุณไม่เคยไลฟ์สดเลยคุณไม่เคยสร้างตัวตนคุณเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
ถุงเต็มถัง
เขาอยากจะทำกับคุณหรืออยากจะทำกับครูนับตังค์คะ
ทุกคน
ครูนับตังค์ออกหน้ากล้องทุกวันนะเห็นตัวตนทุกวันนะสวยทุกวันนะ
รวยบา
ออกมาโพสต์ทุกวันนะออกมาไลฟ์สดทุกวันเลยทุกช่องทางนะ
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะว่าฉันบ้าแล้วรวย
บอกแล้วค่ะคุณไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องก็ได้
เงินมา
แต่รวยช้านะ เอาปะล่ะ
ถึงได้ไหลมา
จะขายของออกยากนะ
อยากมีโมเมนต์
ต้องรู้จักคนเยอะๆนะ
ไหมล่ะ
โอเคค่ะถ้าคุณมีพื้นฐานอยู่แล้วคุณเป็นแม่ค้าเคยเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่แล้ว
เร็วสิ คุณ
เคยเป็นแม่ค้าขายของอะไรก็ตามแต่อยู่แล้วคุณมีพื้นฐาน คุณมีพื้นฐานลูกค้าของคุณอยู่แล้วสมมติมีพื้นฐานอยู่ประมาณ500คน ที่เรารู้จัก ที่เราได้พูดคุยกันกับเขาที่เรารู้จักโอเคอันนี้ขายได้อันนี้ขายรวดเร็วค่ะไม่ต้องออกหน้ากล้องก็ได้
รวยบา
แต่ถ้าวันนี้คุณไม่รู้จักใครเหมือนครูนับตังค์ค่ะ
รวยบาแล้ว
ไม่เคยรู้จักใครมาก่อนไม่มีพื้นฐานลูกค้ามาก่อน
มันบ้า
ไม่เคยขายงานไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนคือไม่เคยทำหาอะไรเลย
แล้ว
ไม่เคยเลยจ้า
บ้ากับอัจฉริยะ
จำเป็นต้องออกหน้ากล้องค่ะ
ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง
ชัดไหมคะครูถามหน่อยค่ะเรารู้จักกันไหมคะโค้ชพันศิริพันธ์
ก็ด่ากัน
รู้จักไหมคะ
กี่
เราเคยรู้จักกันมาก่อนไหม ครูดวงใจ
แล้วทำสำเร็จ
เราเคยรู้จักกันไหมคะครูเคยไปประเทศมาเลเซียไหมคะครูไม่เคยรู้จักนะคะ
บ้าแล้ว
โค้ชนีน่าเราเคยรู้จักกันไหมคะครูไปประเทศสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ไหมคะ
รวยบ้า รวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมอง
ครูเคยเราเคยรู้จักกันมาเป็นส่วนตัวไหมครูไม่เคยรู้จักค่ะนี่แหละคือออนไลน์
ว่า รวย
นี่แหละค่ะคือคำว่าออนไลน์
เต้นแรงเต้นกา
เอาทำไมรู้จักครูนับตังอ่ะอ๋อรู้จักทางเพจค่ะ
ตัง
โอ้ยรู้จักทางเฟซค่ะนี่แหละค่ะคือคำว่าออนไลน์
เข้ากระเป๋า
รู้จักในเฟซค่ะรู้จักใน TikTok ค่ะ
บ้าอย่างฉันนั้นรวย
ชัดมากค่ะแม่
เงินทองมากล้น
ถ้าไม่มีลูกค้าออกหน้ากล้องจ้า ถ้าคุณมีพื้นฐานลูกค้าอยู่แล้วคุณเป็นแม่ค้าอยู่แล้วโอเคคุณมีทีมงานของคุณอยู่แล้วเอ้ย500คน600คนคุณขายง่ายมากคุณไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องเลยแต่ถ้าวันนี้ดอกจันค่ะ
ฉัน เชื่อไหม บ้าแล้วรวย
ดอกจันค่ะถ้าวันนี้คุณไม่เคยขายของออนไลน์เลย
บ้า รวยบ้าแล้วรวย
คุณอยากจะเริ่มต้น
ถึง
มันเป็นสูตรสำเร็จของครูนับตังค์
เชื่อไหมคะว่า
ครูไม่เคยรู้จักใครครูไม่เคยขายของให้เพื่อนตัวเองนะคะ
รวยแบบฉันไม่ล่ะ
ว่าวแมนอีหลีจ้าอีหลี
คุณไปบ้ากับ
แมนบอ ขายของอะไรทำไมต้องออกหน้ากล้องด้วยเหรอโอเค ถ้า ถามกับหนูมีลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมลูกไม่มีค่ะแม่นั่นแหละค่ะ หนูเข้าใจคำว่าออนไลน์ไหมคะ คุณจะถามทันที โอเคบอออกทุกวันกับคุณนับตังเห็นบอ มันจะมีคนเริ่มติดตามเรามันจะมีคนเริ่มรอเราเนี่ยช่วงบ่ายโมงอันเนี้ยช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยมีคนรอคุณนับตังค่ะ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามจะมีคนรอคุณใน TikTok ค่ะ ใน YouTube ก็มีคนรอค่ะ เพราะเราไปทุกช่องทาง เซ็ตค่ะสั่นจ่ายค่าขายแล้วเด้อสั่นขอบคุณค่ะลูกค้า
บ้าแล้วรวย
แม่นค่ะเห็นบอ
บ้าแล้วรวย
เหมือนกัน
บ้าแล้วรวยบ้า
คุณอะโชคดีมากนะ ที่ได้มาเจอครูสิตาบางคนเจอครูสิตาก่อนครูอีก
แต่เชื่อไหมคะ
ได้เรียนรู้กับครูสิตาครูสิตาบอกให้ออกมาหน้ากล้องหน้ากล้องครูสิตาบอกให้ออกมาหน้ากล้อง รู้จะขายหรือไม่ขายแล้วแต่ขอแต่เสนอหน้า
กันนะ
ออกหน้ากล้องออกหน้ากล้องไปก่อน
ถ้าบ้า
เข้าใจบ่ลูกบางคนแบบว่าหนูมีแบรนด์ของหนูอยู่แล้วหนูมีสบู่หนูขายสบู่มันดียังไงล่ะออกมาเว่าสู่เขาฟัง
แล้ว เช็ด สำเร็จ
ออกมาเว่าสู่เขาฟังออกมาเล่าสู่เขาฟัง
กันจัง
บางคนเอ้ยแต่งหน้าเก่ง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
อยากจะสอนจังเลยแม่ออกมาทำไม
บ้า
อยู่ในรูยัง
ถึงใครจะมองว่าฉัน
ไปอยู่ในรูทำไม
ว่าฉันบ้า
มันอันไลฟ์สดตั้งกล้องแล้วไลฟ์สดแล้วพูดพูดพูดอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านแต่งตัวสวยๆพูดอยู่คนเดียวเนี่ย ตั้งกล้องไลฟ์สดมันไม่มีอะไรมาคาบคอเราได้ล่ะทำไมต้องไปอายมันเหรอทำไมต้องไม่กล้าครูไม่เข้าใจเลย
ทั้ง
ฝนมาแล้วฝน
ฉันนั้นรวย
ฝนมาแล้วเดี๋ยวเจอกันใน
เงิน
TikTok เด้อฝนเด้อFC FC
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้ว
ครูไม่เข้าใจคนที่ไม่กล้าไลฟ์สดอ่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
วันแรกก็ไม่กล้าเหมือนกัน
จะมองว่าฉันมัน
วันแรกเชื่อไหมว่าครูทำยังไงครูไม่กล้าออกหน้ากล้อง
ฉันบ้า
ครูเปิดเพลงอันเพลงเดี๋ยวครูจะเฮ็ดจังซี่ครูสิบอกเด้อ
รู้ไหมเจ้าว่าเงินมาจากไหน
ครูเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ครูเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
มันจึงได้ไหลมาเทมา อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ
สัน สิเฮ็ด ให้เธอฟัง
อย่ารอ
ครูเฮ็ดแบบเนี้ยครูก็เปิดเพลงแดน ครูก็เปิดเพลงแดนสัวแรกเลยเริ่มต้นเลย เปิดเพลงแดนอย่างนี้แหละแล้วก็ตั้งกล้อง หัวข้อไม่ขึ้นเว้ย ตั้งกล้อง หน้ากูนี่มองกล้องอย่างเดียว ผู้ใดเขามาถามสวัสดีค่ะกูไม่อ่าน กูเต้นอย่างเดียวครับ กูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ กูขอมันก่อน ทำแบบนี้ค่ะประมาณ3 วัน เต้นแล้วก็ปิดไลฟ์ เอาความแบบเอาความกล้าก่อนให้มันชนะความกลัวก่อน สันบ่ไหวแล้วสันอยากออกหน้ากล้องแห้งสันบ่รู้จะบอกจังได สันขอเต้นก่อนละ ว่าสั้น อยากหัวว่าสั่น เก็ตไหมคะลูกค้า เปิดเพลงเต้นเลย3 วันแค่นั้นแหละ กูไม่กลัวเลย มามึงมามึงมากูพร้อมแล้ว ไลฟ์สดเลยค่ะทีเนี้ย ก็เริ่มอ่านสวัสดีค่ะ ว่าจากไหนคะเริ่มอ่านแล้วค่ะเริ่มดูคอมเมนต์แล้วค่ะ คอมเมนต์แต่ไม่พอนะคอมเมนต์แต่ละอย่างอีกเพื่อนเข้ามา มึงเป็นบ้าอะไร มึงประสาทแดกระบอไปรับยาช่อง8ไปวะสั้น บ่ยอมกูเต้นแห้งกว่าเก่า กูเต้นแห้งกว่าเก่า ว่าไอ้กูแห้งเต้นแห้ง ไม่สนใจครับ มึงเป็นบ้าอะไรมึงพูดบ้าอะไร มีสาระทุกวันนี้มึงมีสาระแต่ก่อนไม่มีสาระไง ในวันที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมันจะมีสาระอะเนาะ ก็สนใจค่ะเต้นแห้งกว่าเก่า ไปอีกเฮซูเมอร์ จนเพื่อนมันบล็อกไปเลยค่ะ จนเพื่อนมันบล็อกเราไปเองค่ะจนเพื่อนมันลบเราเป็นเพื่อนเลยค่ะไม่สนใจค่ะครูบอกแล้วครูไม่เคยขายของให้เพื่อน ครูขายออนไลน์ มั่นค่ะ สัตว์เนาะ มันจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นเราจำเป็นมากอย่าลืมว่าคำว่าออนไลน์หนูต้องเข้าใจคำว่าออนไลน์ก่อน และทำไมต้องออกหน้ากล้องถ้าเราไม่กล้าเราไปนึกถึงความจนของเรา ชัดไหมลูก นี่แหละคือการขายคำว่าขายมันไม่ใช่เอาของมาขายเลยเด้ CF CF บอแมนคำว่าขายคือขายตัวเรา ขายตัวเราก่อนใจเย็นๆแหม ทำงานออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องง่ายครูบอกตลอด มันเหมาะสำหรับคนที่เอาจริงมันเหมาะสำหรับคนที่ทุ่มเทมันเหมาะสำหรับคนที่มองว่ายังไงกูก็รวย ครูนับตังค์ถามหน่อยค่ะครูนับตังค์ลงทุนเท่าไหร่ ก่อนที่จะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ครูนับตังค์ลงทุนเริ่มต้นที่หลักร้อยนะคะ ชัดเจนไหมคะ ครูนับตังค์เริ่มต้นที่หลักร้อยเป็นตัวแทนไม่สต็อกก่อนนะคะ5 เดือนมีเงินนะคะวางบ้านซื้อบ้านกับแม่สิตา มีเงินเก็บหลักแสนนะคะ อย่าลืมนะคะต่อยอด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  หาเพิ่มหาเพิ่มหาเพิ่มต่อยอดต่อยอดต่อยอดจนได้เป็นหุ้นส่วนรายใหญ่นะคะจนได้เป็นผู้นำหลักล้านในระบบ7 วันสร้างกำไรหลักล้านค่ะ โอเคปะ ดังนั้นมันครูนับตังมีครูนับตังเกิดได้ครูนับตังมีหนึ่งสมองสองมือทำไมเราจะทำไม่ได้ ครูบอกตลอดว่าครูเป็นกำลังใจให้และครูเป็นที่ปรึกษาให้และครูก็สอนฟรีด้วย ชัดเจนบ่ลูก แมนสัตว์บ่ลูกดังนั้นมันงานออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่ ตอนนี้หนูมีอาชีพอยู่แล้วหนูอยากทำอาชีพเสริมได้ไหมคะแม่ได้ค่อยๆเรียนรู้ไป หนูจะลองเริ่มต้นแบบไหนอะไรยังไง ค่อยๆเรียนรู้เนี่ยครูสอนฟรีอยู่เนี่ยไปเรียนเลยมหากาพย์แห่งการขาย มี สัตว์บลูก ครูชัดเจนค่ะครั้งแม่อีหลีครูไม่รู้ว่าครูจะกักทำไมอะแม่ครูไม่รู้ว่าครูจะกักความรู้ไปทำไมเอาไปเลยเอาไปทำเลยต่อให้หนูทำแบรนด์อื่นก็ตามหนูเอาความรู้จากครูเนี่ยไปใช้กับแบรนด์หนูเลยบอกเคยกักพี่น้อง แม่ตอนนี้หนูขายของไม่ได้ออกมาลองไลฟ์สดออกมาเห็นวิดีโอเบิงใส่แล้วมันดีจังใด โอ้ยแม่หนูยังไม่เคยใช้เลยจังสั่นแล้วไปลองใส่ก่อนมันดีแบบไหนค่อยออกมาเล่าสู่เขาฟัง ว้ายคลิปนี้สุดยอดคลิปมากใครได้เรียนโคตรโชคดีค่ะแม่บอกเลยใครได้เรียนโคตรโชคดี สัตว์ค่ะครูบอกแล้วว่าประสบการณ์สิ่งที่เราทำแล้วมันทำได้เนาะมันได้ผล เราเรียนรู้กับแม่สิตาเราเรียนรู้กับครูสิตาเนาะเราก็ออกมาแบ่งปันค่ะเราก็ออกมาแชร์ประสบการณ์คนที่เอ้ยอยากทำดูจังเลยก็ลองลงมือทำดูแต่ถ้าคนบอกว่า ว่าไปซื้อดีละก็ไม่ต้องเชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะสอนฟรีไม่ได้ลงทุนสักบาทโอเคบอ คนที่ทำแล้วได้ผลลัพธ์มีเยอะแยะค่ะทีมงานครูค่ะทหารอากาศนะคะครูปูเป้ พนักงานออฟฟิศค่ะข้าราชการครูเจ้าของกิจการเจ้าของผ้าม่าน มาทำกับครูทั้งนั้นค่ะ วัยรุ่นนะคะเด็กนักศึกษามาทำกับครูทั้งนั้นค่ะ มีรายได้โอ้ยกำไรครูใหญ่ครูเอา ลูกศิษย์ครูเยอะมากค่ะทีมงานครูเยอะมากค่ะสัตว์เนาะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีค่ะพี่น้องค่ะออกมาแบ่งปันออกมาไลฟ์สดค่ะออกมาแชร์ประสบการณ์ออกมาเล่าสู่กันฟังค่ะไม่ได้มีเจตนาจะว่าให้ใครนะคะถ้าคำพูดไหนของครูมันทำให้ไปทิ่มแทงหัวใจใครนะครูก็กราบขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะเหมือนอย่างที่ครูบอกค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำค่ะลูกค้าและเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า